เด้อ แซ่บๆ ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งจ้า แซ่บ กวางตุ้งป่า จ้า ดอกกวางตุ้งป่า หรือเรียกว่าผักกาดหนาวเนี่ย ใบมันจะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้า เนี่ย พากินอันนี้แหละจ้ะ กวางตุ้งป่า เบิ่งเป็นดงพี่น้อง โพดโพ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ทิพย์พาทุกคนมาแซ่บกับเมนูตำหอยกาบจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่ง อุ้ย ล้น ล้น <laughs> ล้นถาด มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ ตอนนี้ทิพย์ก็นั่งอยู่ท่ามกลางต้นกวางตุ้งป่าจ้ะพี่น้องจ้า จัดให้ตามคำขอที่ FC บอกอยากเห็นกวางตุ้งป่าแบบชัดๆ นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าดอกอันเนี้ยมันเป็นดอกเฒ่าแล้วนะจ๊ะเนาะ ที่ทิพย์เก็บไปคือว่ายังอ่อๆ อยู่เนาะจ๊ะเนาะ เก็บไปตั้งแต่หลายมื้อที่แล้วเนาะจ๊ะเนาะ ลวกเสร็จแล้วนะจ๊ะ มาทุกคนมาแซ่บๆ นำกันกับทิพย์จ้ะ กวางตุ้งป่า ถาดหน่อยโพด <laughs> หอยกาบ อากาศดีดี ตอนนี้บ่ายโมงครึ่ง พี่น้อง แดดฮ้อน แดดกำลังฮ้อนๆ เปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างอ่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน กวางตุ้งป่าลวกสุกเด้อจ้ะ รสชาติก็เดียวกันกับกวางตุ้งไทยล่ะพี่น้อง เอามะระมาพร้อมเด้อจ้ะ พากินแต่ผักป่าหลาย ผักบ้านบ่ได้กิน <laughs> เด้อ แซ่บๆ ตำใส่หน่อไม้พร้อม ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งจ้า แซ่บ กวางตุ้งป่า แซ่บหลาย